พ่อน้อง All New แม่น้อง All New นะครับ อย่ากดข้ามคลิปนี้นะครับ เบ้ามือเปิดราคาพิเศษสุดๆสำหรับ dmax ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถูกที่สุดใน TikTok ถูกที่สุดใน Shopee ถูกที่สุดใน Lazada เลยนะครับ นี่ตัวนี้เห็นไหมครับ โลโก้สีแดงนะครับสำหรับสี่ประตูนะครับ โลโก้สีขาว Kevlar สำหรับสี่ประตูเหมือนกันนะครับ ปกติราคา แปดร้อย บาท เหลือแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้เป็นดำด้านนะครับ โลโก้ดำแล้วก็ดำด้านโลโก้แดงนะครับ ราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ กดดูในตะกร้าได้เลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับสองประตูนะครับ มีอยู่สามลายนะครับ เป็นโลโก้ขาวแล้วก็โลโก้แดงนะครับ ตัวนี้เป็นดำด้านโลโก้แดงนะครับ มีสามแบบให้เลือกนะครับสำหรับรถสองประตู มีคำถามทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าอยู่ในตะกร้านะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ถูกที่สุดในออนไลน์เลยนะครับ สนใจติดต่อมาเลยนะครับ